ทั้งหมด 5 คนเนาะ
อืมค่ะ น่าจะพร้อมแล้วไหมคะโอเค อ่ะสำหรับคุณพีทแบบว่ามี อยู่ในวงการการประกวดมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
มีอะไรแบบอยากจะแนะนำบ้างไหมคะ sample หน่อยนิดนึง
ก็ วงแรกน่าจะตื่นเต้นสุดอะใช่ไหม ก็หายใจลึกๆครับ ค่อยๆใช้เวลา set up อุปกรณ์ให้คุ้มค่าเรามีเวลาตั้ง20นาทีถูกไหมเพลง2เพลงเนี่ยมันตกเฉลี่ยเพลงนึงไม่น่าเกิน5นาทีครับ
อ่า
รวมกัน2เพลงประมาณ10นาทีบวกลบเพราะฉะนั้นเรามีเวลาค่อยๆตั้งสมาธิหายใจเข้าลึกๆนะครับโฟกัสคุยกันให้ดีนะครับละลายแล้วก็ ค่อยๆเช็คให้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่อยเริ่มก็ได้
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาต ปล่อยหน้าที่การแสดงให้กับวง Inspire เลยไหมคะคุณพีทขอเสียงปรบมือให้กับ Inspire ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราวงอินสปายจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครปฐมครับผม ในวันนี้เราได้ผ่านเข้ามาสู่รอบ final ของกิจกรรม djop music Contest 2025 ขอขอบคุณกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้โอกาสพวกเราวงอินสปายจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครปฐม ได้มาแสดงในวันนี้ ในวันนี้พวกเราเตรียมทั้งสองบทเพลงมาให้ท่านคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่านได้รับฟัง บทเพลงแรกบทเพลงช้า ชื่อบทเพลงว่าใช่ฉันหรือเปล่าของศิลปินวงกลาครับ และบทเพลงที่สองชื่อบทเพลงว่าเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ของศิลปินวงกลาครับผม ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้วครับ ลืมตามองฉันให้ดีอีกครั้ง ความจริงความฝันต่างกันแค่ไหน รักที่เธอต้องการ ผู้ชายที่ฝันในใจ ตอบตัวเองได้ไหมใช่ฉันหรือเปล่า เธออายใครไหมที่เดินกับฉัน จับมือกับฉันภูมิใจบ้างไหม ฉันจะยอมรับฟัง หากเธอไม่แน่ใจ ก็จะพร้อมทำตามหัวใจของเธอ ไม่ได้เลิศรู้แค่คนบนพื้นดินทราย ไม่ใช่เจ้าชายที่มีเธอได้ทุกสิ่ง มีเพียงสองมือที่พร้อมจะทำเพื่อเธอด้วยรักจริง ไม่มีวันจะทิ้ง ให้เธอต้องเสียใจ เธออายใครไหมที่เดินข้างฉัน สบตากับฉันอุ่นใจแค่ไหน ไม่ดีพอ ก็ไม่ต้องเกรงใจ อยากจับมือกับฉันเรื่อยไปหรือเปล่า สโลว์ ไม่ว่าเส้นทางของเราจะจบลงที่ตรงไหนแต่อยากให้รู้ไว้ว่ามีผมอยู่ทุกเส้นทางตลอดที่ผ่านมา ไม่ได้เลิศรู้แค่คนบนพื้นดินทราย ไม่ใช่เจ้าชายที่มีเธอได้ทุกสิ่ง มีเพียงสองมือที่พร้อมจะทำเพื่อเธอด้วยรักจริง ไม่มีวันจะทิ้ง ให้เธอต้องเสียใจ บทเพลงต่อไปเป็นบทเพลงเร็วชื่อบทเพลงว่าเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ของศิลปินวงกลาครับผม สองมือขึ้นมา แล้วโดดขึ้นไปเอา one two เอา one two three go ยอมแพ้ความพยายามที่เธอคิดจะนอกใจก็จำได้ไหมว่าเธอสุดยอดจริงๆทั้งที่ดูแลอย่างดีรู้ตัวอีกทีก็โดนเธอทิ้งก็ไปแอบปิ๊งกันตอนไหน โอ้ยมันงงโอ้ยมันโง่โอ้ยมันสวยแท้แท้คิดแล้วอยากจะฟ้องแม่ให้มาเล่นเธอ โอ้ยมันจุกโอ้ยมันเจ็บโอ้ยมันอยากผิดเธอ มันเล่นที่เพ้ยตกใจไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เวลาตอนไหนเอาไปจีบกัน เพราะรักกันให้ตลอดเธอรักกันให้ตลอดใครจะตายช่างหัวมัน ไปเป็นแฟนกันให้ช้ำหัวใจ แต่ขอให้ไม่ไปรักให้ไกลไกล โบกมือ bye bye เลยเธอเจ็บจนหัวใจจะขาดต้องมาปาดน้ำตา เขาไปต้องมาร้องไห้โอ้ เจ็บแขนคนจนใจรักถวยยังไม่รู้เป็นเรื่องใดเธอทำลงได้ยังไงอยากถามสักคำเสียน้ำตาเสียเชียงใจไม่รู้จะอายหรือจะคำที่โดนเธอทำโดนย่ำยี โอ้ยมันงงโอ้ยมันโง่โอ้ยมันสวยแท้แท้คิดแล้วอยากจะฟ้องแม่ให้มาเล่นเธอโอ้ยมันจุกโอ้ยมันเจ็บโอ้ยมันอยากคิดเธอ มาเล่นที่เพ้ยตกใจไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เวลาตอนไหนเอาไปจีบกัน เพราะรักกันให้ตลอดเธอรักกันให้ตลอดใครจะตายช่างหัวมัน ไปเป็นแฟนกันให้ช้ำหัวใจ แต่ขอได้ไหมไปรักให้ไกลไกล โบกมือ bye bye เลยเธอเจ็บจนหัวใจจะขาดต้องมาปาดน้ำตา สงใครต้องมาร้องไห้โอ้ ขอเสียงให้มือกีตาร์ โอ้ยมันงงโอ้ยมันโง่โอ้ยมันสวยแท้แท้คิดแล้วอยากจะฟ้องแม่ให้มันเล่นเธอ โอ้ยมันจุกโอ้ยมันเจ็บโอ้ยมันอยากผิดเธอ มาเล่นที่เพ้ยตกใจ ทุกคนครับขอดูสองมือหน่อยได้ไหม สองมือขึ้นมา สองมือครับขอบคุณครับสองมือครับขอบคุณครับสองมือครับขอบคุณครับ ไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เวลาตอนไหนเราไปจีบกัน เพราะรักกันให้ เลยเธอรักกันให้ตลอดใครจะตายช่างหัวมัน ไปเป็นแฟนกันให้ช้ำหัวใจ แต่ขอได้ไหมไปรักที่ไกลไกล โบกมือ bye bye ได้เธอเจ็บจนหัวใจจะขาดต้องมาปาดน้ำตา ต้องใครต้องมาร้องไห้โห ต้องใครต้องมาร้องไห้โห โอ้โห
Inspire ค่ะ โอ้โห
ขอบคุณครับผม
อ้าวมาค่ะ ทั้ง 5 คนลงมาอยู่กับพี่บิวตี้กับพี่พีทด้านล่างหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห มันมากนี่ขนาดวงแรกนะครับ
โอ้โห วงแรกนี่แบบขนาดนี้เลยอะ
ใช่แล้วแบบ
มาแบบ
แฟนคลับเยอะมาก
ใช่แฟนคลับเยอะมากกรี๊ดกร๊าดแบบนี่ใจคอทุกคนจะยืนเต้นกันตั้งแต่เพลงแรกเลยเหรอคะ ไม่เกรงใจกระดูกกระเดี่ยวหน่อยเลย
โอ้แล้วน้องๆ ไม่เหมือนมาเล่นประกวดเลยครับ เหมือนมาโชว์คอนเสิร์ต
เออมันมีคอนเสิร์ตของตัวเองอ่ะมาเลยค่ะ
อ่า ครับ
Inspire ค่ะ ลงมาให้พี่บิวตี้กับพี่พีทสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ มาเลยมาเลยอ่ะมาตัวแทนมายืนข้างพี่บิวตี้เลยครับ สวัสดีครับ ถามคำถามเดียวเลย รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นและดีใจครับที่ได้มาอยู่ในพิธีนี้ครับ
ตื่นเต้นและดีใจใช่ไหมคะอ่ะ คุณพีทคะเชิญเลยค่ะ
อ๋อครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากกรรมการกันสักหน่อยนะครับ เรียนเชิญครูเจให้คอมเมนต์กับทางวง Inspire ครับผม
โอเคครับทุกคน ครูเจก็ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีนะครับที่ทุกคนมาได้ perform วันนี้แล้วก็ โดยรวมนะครูเจรู้สึกว่าทุกคน มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็เล่นดีมากขึ้น แล้วก็โดยภาพโดยรวมดูรู้สึกว่าทำดีกว่ารอบที่แล้วมากนะครับวันนี้ตบมือให้เลยนะครับ สำหรับเรื่อง ผลงานของวันนี้นะครับ โดยรวมครูเจคิดว่าช่วงแรก ๆ เราใช้อาจจะมีความตื่นเต้นนิดหน่อยในการคุ้นเวทีอะไรเงี้ยครูเจรู้สึกว่ามันจะมีความเป็น ensemble โดยรวมเนี่ย มันยังไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ แต่พอเล่นไปสักครึ่งเพลงแรกมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วหลังจากนั้นก็ดีขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็ การ connect กับคนดูเราทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับครูเจรู้สึกว่าพวกเราแบบมีความแบบ ไม่กลัวเวทีแล้วก็มีความสนุกกับการ perform อันนี้คือครูเจ happy กับโดยผลงานโดยรวมนะครับ แล้วก็ ถ้าสิ่งที่ครูเจอยากจะให้กลับไปพัฒนาเวลาสมมติจะไปซ้อมกันเนี่ยครูเจอาจจะให้ไปมี interaction ระหว่าง band member อะ เยอะอีกนิดนึง มันจะได้ดูสนุกกว่านี้ เพราะบางทีเหมือนกับเล่นของใครของมันเป็นบางทีอะไรเงี้ยอยากให้มันมีแบบมี moment ที่แบบว่าเล่นด้วยกันแบบมองหน้ากันแบบทำอะไรด้วยกันแบบสมมติมือกีตาร์อาจจะหันหน้าเข้าหากันแล้วก็แบบเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยมันจะดูภาพรวมของวงจะดูดีขึ้น แต่วันนี้ก็เป็นโชว์ที่ดีครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณเจด้วยนะคะ
ขอบคุณคณะกรรมการนะครับครับผมโอเค
โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ Inspire จากสถานพินิจนครปฐมด้วยค่ะ และนี่คือวงแรกของเรานะคะ
ครับ
เชิญได้เลยค่ะ